เสียงดนตรีงานแต่งยังไม่ทันจบ แต่ความลับกลับดังขึ้นก่อนคำอวยพร เจ้าสาวยืนยิ้มทั้งน้ำตา ในขณะที่ทั้งตระกูลกำลังจะพังทลายต่อหน้าทุกคน เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ทั้งชีวิตกำลังจะถูกเปิดโปงกลางพิธีแต่งงาน และเมื่อผู้หญิงชราคนนั้นชี้นิ้วไปที่เจ้าสาว ทั้งงานก็ไม่มีใครสามารถหันหลังหนีจากความจริงได้อีก ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นเพียงงานแต่งธรรมดา คุณกำลังคิดผิดตั้งแต่วินาทีแรก ติดตามให้จบ เพราะตอนจบของเรื่องนี้ ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าใครคือผู้แพ้ที่แท้จริงงานแต่งล่มกลางพิธี เมื่อความลับเจ้าสาวสั่นสะเทือนทั้งตระกูล แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านซุ้มดอกไม้สีขาว กลีบกุหลาบร่วงช้าบนพรมผ้าไหมหน้าเวที เสียงดนตรีงานแต่งบรรเลงอย่างอ่อนหวาน แต่ในอกของเจ้าสาวกลับแน่นหนักเหมือนถูกกดด้วยหินก้อนใหญ่ ลมหายใจสั่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เธอยืนอยู่กลางสายตาผู้คนทั้งตระกูล รอยยิ้มถูกฝืนให้คงอยู่บนใบหน้า เสียงพิธีกรเอ่ยนามเจ้าบ่าว เสียงปรบมือดังเป็นระลอก แต่ในหัวของเธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เต้นแรง เต้นถี่ เต้นไม่เป็นจังหวะ เหงื่อเย็นซึมตามขมับ แม้ร่มผ้าแพรเหนือศีรษะจะบังแสงแดดไว้ทั้งหมด เจ้าบ่าวยื่นมือมา นิ้วมือเขาอุ่น มั่นคง เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แต่เมื่อมือของเขาแตะโดนนิ้วของเธอ ร่างกายกลับสะดุ้งวูบ ภาพบางอย่างแล่นขึ้นในหัว คืนฝนตก เสียงรถเบรกกระทันหัน กลิ่นคาวเหล็ก เสียงกรีดร้องที่ไม่เคยเลือนหาย เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอแห้งผาก เสียงสวดในพิธีดังต่อเนื่อง เหมือนลอยมาจากที่ไกลแสนไกล สายตาเจ้าสาวเผลอมองไปยังแถวที่นั่งของผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว ใบหน้านั้น ซีดเซียวกว่าทุกครั้ง ดวงตาคู่นั้นจ้องมาที่เธอ แข็งกร้าว ตื่นตระหนก บนความโกรธที่พยายามกดไว้ หัวใจของเธอหล่นวูบ เหมือนบางอย่างถูกกระชากออกจากอก เสียงกระซิบเริ่มดังจากมุมหนึ่งของงาน เบา แต่แหลมคม บรรยากาศที่เคยอบอุ่นกลับเย็นเฉียบ อากาศรอบตัวหนักอึ้งเหมือนก่อนพายุใหญ่ เจ้าสาวเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ภาพรอบข้างสั่นไหว เหมือนโลกทั้งใบกำลังเอ็นเอียง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเวที เสียงผู้หญิงสูงวัย สั่นด้วยความโกรธ ร่างนั้นก้าวออกมาท่ามกลางสายตาทุกคู่ นิ้วชี้พุ่งตรงมาที่เจ้าสาว ทั้งงานเงียบงันในเสี้ยววินาที ดนตรีหยุดบรรเลง เสียงลมหายใจของผู้คนดังชัดเจนราวกับคลื่นกระทบฝั่ง ริมฝีปากของหญิงชราคนนั้นสั่นเทา ดวงตาแดงก่ำ คำแรกกำลังจะหลุดออกจากปาก ในขณะที่เจ้าสาวรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างไร้แรง และความจริงที่ถูกฝังมาทั้งชีวิตกำลังจะถูกฉีกกระชากออกต่อหน้าทุกคนหญิงชราสูดลมหายใจลึก เหมือนรวบรวมแรงทั้งหมดในชีวิต เสียงของเธอสั่น แต่ก้องกังวานไปทั่วลานพิธี แขกเหรื่อทั้งงานนั่งนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับ สายตานับร้อยจับจ้องร่างบางในชุดเจ้าสาว ที่ยืนตัวสั่นอยู่กลางเวที เจ้าบ่าวหันมามองหน้าเธออย่างไม่เข้าใจ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม และความหวาดหวั่นที่ค่อยๆก่อตัว มือของเขายังจับมือเธอไว้ แต่แรงบีบเริ่มแน่นขึ้น เสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ ชื่อของเธอถูกเอ่ยซ้ำไปมา บนความตกตะลึง หัวใจของเจ้าสาวเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เลือดสูบฉีดแรงจนหูอื้อ ภาพในอดีตไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง ถนนมืด ฝนตกหนัก ไฟหน้ารถสะท้อนในแอ่งน้ำ เสียงแตกหัก เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงที่ทำให้เธอหลับไม่ลงมาทั้งชีวิต หญิงชราชี้นิ้วมาที่เธออีกครั้ง ครั้งนี้นิ้วสั่นแรงกว่าเดิม เสียงของเธอแตกพร่า เหมือนผ่านการร้องไห้มานับไม่ถ้วน ผู้ใหญ่ในตระกูลเริ่มขยับตัว บางคนเริ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ สีหน้าทุกคนซีดขาว อากาศรอบตัวเจ้าสาวเย็นชืดราวถูกดูดความอบอุ่นออกไป ริมฝีปากชา ปลายนิ้วสั่นไม่หยุด เจ้าบ่าวเริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เขามองหน้าเธอใกล้ขึ้น เหมือนพยายามมองทะลุเข้าไปในดวงตา และในวินาทีนั้น เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในดวงตาของเขา ไม่ใช่เจ้าสาวผู้สวยงาม แต่เป็นคนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงของหญิงชราดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น หนักแน่นขึ้น ความเงียบทั้งงานตึงเครียดเหมือนเชือกที่ถูกดึงจนสุดแรง ทุกสายตาจ้องเธอ รอคำตอบ รอความจริง รอสิ่งที่จะทำให้ตระกูลนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเจ้าสาวรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังไหว แรงสั่นสะเทือนวิ่งขึ้นมาตามขา ไปถึงหน้าอก ลมหายใจขาดห้วง เหมือนมีใครเอามือมาบีบลำคอไว้แน่น เสียงเด็กคนหนึ่งสะอื้นเบาๆในหมู่แขก เสียงนั้นชัดเจนเกินไปในความเงียบ เจ้าสาวหลบสายตาทุกคู่ แต่สายตาของหญิงชรายังคงจ้องเธอไม่วาง แรงกดดันหนาทึบเหมือนหมอก ปกคลุมทั่วลานพิธี เจ้าบ่าวเริ่มรู้สึกถึงมือของเธอที่เย็นเฉียบ เย็นจนผิดปกติ เย็นจนทำให้เขาสะดุ้ง เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เสียงนั้นสั่น อ่อนแรง เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เจ้าสาวพยายามอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ข้างในอกเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ความลับที่ฝังไว้แน่นกำลังดิ้นรนจะหลุดพ้น หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้เวทีอีกก้าว รองเท้าของเธอกระทบพื้นดังชัด ทุกย่างก้าวเหมือนตอกย้ำคำตัดสิน ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวเริ่มสบตากัน บางคนลุกขึ้นยืน บางคนหน้าซีดจนแทบหมดสี เสียงลมหายใจของผู้คนเริ่มถี่ขึ้น เหมือนทั้งงานกำลังกลั้นลมหายใจพร้อมกัน เจ้าสาวเริ่มได้กลิ่นดอกไม้แรงขึ้นกว่าปกติ กลิ่นหวานที่เคยหอม บัดนี้กลับชวนให้คลื่นไส้ ภาพในอดีตแทรกซ้อนเข้ากับภาพปัจจุบัน ไฟหน้ารถส่องวาบ เสียงโลหะบิดงอ เสียงคนร้องเจ็บปวด หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ แรงจนรู้สึกเหมือนมันกำลังร้องขอให้หยุด น้ำตาเริ่มเอ่อ แต่ยังไม่ไหล เจ้าบ่าวมองหน้าเธออย่างววร เหมือนกำลังขอความจริง ขอคำอธิบาย ขอสิ่งยึดเหนี่ยวเพียงอย่างเดียว หญิงชราชูมือขึ้นสูงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่สั่น นิ่ง แน่น เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว เสียงของเธอแผ่วลง แต่กลับทรงพลังจนทั่วทั้งงานได้ยิน ใบหน้าของชายผู้เป็นหัวหน้าตระกูลเปลี่ยนสีทันที จากสงบ เป็นแข็งค้าง เจ้าสาวรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงทุกอย่างรอบตัวดับลงชั่วขณะ เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ที่กำลังเต้นบ้าคลั่งอยู่ในอก เสียงหัวใจนั้นดังชัดในหู ดังยิ่งกว่าเสียงผู้คนทั้งงาน เจ้าสาวรู้สึกถึงแรงสั่นที่ปลายเท้า เหมือนร่างกายกำลังทรยศตัวเอง ขาเริ่มอ่อน เข่าเริ่มสั่น ฝ่ามือของเจ้าบ่าวที่เธอจับอยู่ เริ่มคลายออกช้าๆ เหมือนเขากำลังลังเล สายตาของเขาเปลี่ยนไป จากความรัก เป็นความระแวง หญิงชราก้าวขึ้นบนเวที ระยะห่างระหว่างความลับกับความจริงใกล้เข้ามาทุกที กลิ่นธูปลอยปะปนกับกลิ่นดอกไม้ กลิ่นชวนอึดอัด เหมือนลางร้าย ผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวสั่นไหว จากแรงหายใจที่เริ่มควบคุมไม่ได้ เสียงสะอื้นเริ่มดังจากมุมหนึ่งของตระกูล เสียงนั้นลามไปเหมือนไฟ ผู้ใหญ่บางคนเริ่มปิดปาก บางคนเบือนหน้าหนี เหมือนไม่กล้ามองภาพต่อไป เจ้าสาวรู้สึกเหมือนตัวเองถูกเปลือยเปล่า แม้จะสวมชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ เหงื่อไหลลงมาตามแผ่นหลัง เย็นเฉียบราวน้ำแข็ง เธอกัดริมฝีปากแน่น จนรับรสเลือดจางๆ ภาพในอดีตทับซ้อนชัดเจนขึ้น มือที่เปื้อนเลือด เสียงร้องที่ขาดห่วง ลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน ดวงตาของเธอพร่าเลือน แต่ภาพวันนั้นกลับชัดยิ่งกว่าวันไหน เจ้าบ่าวถอยหลังไปครึ่งก้าว เหมือนใจของเขากำลังถอยห่างจากเธอ เสียงผู้คนเริ่มสั่นคลอน ความเชื่อใจเริ่มแตกร้าว หญิงชราหยุดยืนตรงหน้าเจ้าสาว ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน ดวงตาทั้งสองคู่ประสานกัน เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เต็มไปด้วยความข้นแค้นที่เก็บไว้นานแสนนาน มือของหญิงชรายื่นออกมา ปลายนิ้วเกือบแตะเข้าที่อกของเจ้าสาว เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกบีบคั้นจนแทบแตก ลมหายใจติดขัด เสียงในลำคอสั่นไหว ความจริงกำลังจะหลุดออกจากริมฝีปากของใครบางคน ในขณะที่ทั้งตระกูลกำลังยืนอยู่บนขอบของความพังทลายเสียงลมหายใจของหญิงชราสั่นอยู่ตรงหน้า ร้อนเผาปะทะแก้มของเจ้าสาว สายตาคู่นั้นแดงก่ำ เต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด นิ้วของหญิงชราขยับช้าๆ สั่นน้อยลง แต่หนักแน่นขึ้นทุกขณะ เจ้าสาวรู้สึกเหมือนเลือดไหลช้าลง ปลายนิ้วชา ปลายเท้าไร้ความรู้สึก เสียงพัดลมจากมุมงานดังครืดคราด เหมือนเสียงเตือนก่อนบางสิ่งจะพังทลาย เจ้าบ่าวยืนแข็งอยู่ด้านข้าง ดวงตาเขาสั่นไหว เหมือนใครบางคนที่กำลังสูญเสียทุกอย่างในพริบตา ผู้ใหญ่ในตระกูลเริ่มส่งสัญญาณกันด้วยสายตา ความตื่นตระหนกแพร่กระจายอย่างเงียบงัน เจ้าสาวพยายามสูดลมหายใจลึก แต่ปอดกลับเหมือนถูกบีบ เสียงในหัวดังซ้ำไม่หยุด ภาพวันฝนตก ภาพแสงไฟหน้ารถ ภาพเลือดบนมือ ร่างกายของเธอสั่นแรงขึ้น แม้จะพยายามยืนตรงเพียงใดก็ตาม หญิงชราขยับเข้าใกล้อีกครึ่งก้าว ใกล้จนปลายนิ้วแตะโดนผ้าลูกไม้ตรงอกเจ้าสาว สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ เหมือนมือของคนที่ไม่อาจปล่อยวาง เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นจากด้านล่างเวที แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเต็มเสียง เจ้าบ่าวเอื้อมมือมาขวาง มือของเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด สายตาของเขาสลับไปมาระหว่างหญิงชราและเจ้าสาว เหมือนกำลังจะเลือกข้างบางอย่างที่ไม่มีใครอยากเลือก เจ้าสาวรู้สึกถึงหยดเหงื่อที่ไหลผ่านแนวกราม ช้า เย็น หนักอึ้ง เสียงหนึ่งจากแถวผู้ใหญ่ดังขึ้น แผ่ว แต่เต็มไปด้วยอำนาจ บรรยากาศในงานตึงเครียดจนแทบขาดเป็นเสี่ยง ทุกคนเหมือนยืนอยู่ในลมหายใจเดียวกัน หญิงชราหันไปมองผู้พูด แววตาแข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม แล้วเธอหันกลับมาที่เจ้าสาวอีกครั้ง สายตานั้นไม่เหลือความลังเลแม้แต่น้อย เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกลากไปจนสุดขอบ ความลับในอกดิ้นแรง ราวกับจะทะลุออกมา มือที่เคยสั่นของหญิงชรา ค่อยๆกำแน่น มือของเจ้าบ่าวที่เคยจับเธอไว้ ค่อยๆคลายออกจนเหลือเพียงปลายนิ้วที่แตะกันเบาบาง ระยะห่างระหว่างความรักกับความจริง แคบลงทุกวินาที เจ้าสาวกลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอแห้งจนเจ็บ ดวงตาของเธอหลับลงชั่วครู่ เหมือนคนที่กำลังเตรียมรับแรงกระแทกครั้งใหญ่ และในเสี้ยววินาทีนั้น ทั้งลานพิธีเหมือนถูกดึงให้เงียบสนิท ราวกับโลกกำลังรอฟังคำตอบไปจากปากของใครบางคนสายลมอ่อนพัดผ่านซุ้มดอกไม้ แต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความเย็นนั้นอีกแล้ว ดวงตาของหญิงชรากระตุกเล็กน้อย เหมือนกำลังหวนกลับไปยังภาพเดิมในอดีต ริมฝีปากของเธอสั่น ลมหายใจขาดห้วง เสียงกระดิ่งเล็กๆจากพวงมาลัยดังแผ่ว แต่กลับดังชัดราวกับอยู่ข้างหูทุกคน เจ้าสาวยังคงหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรงไม่หยุด เหมือนกลองศึกในอก เจ้าบ่าวก้าวถอยไปอีกครึ่งก้าว ฝ่าเท้าเขาหนักอึ้ง เหมือนกำลังเหยียบอยู่บนความจริงบางอย่างที่เจ็บปวดเกินรับไหว ผู้ใหญ่ในตระกูลเริ่มกระสับกระส่าย บางคนยกมือขึ้นพนม บางคนกำเก้าอี้แน่น อากาศราวกับข้นเหนียว ทุกการหายใจต้องใช้แรงมากกว่าปกติ หญิงชราสูดลมหายใจยาว อกกระเพื่อมแรง ดวงตาของเธอมองผ่านเจ้าสาว ไปยังชายผู้เป็นหัวหน้าตระกูล สายตาสองคู่ประสานกัน เต็มไปด้วยความรู้กันเพียงสองคน เจ้าสาวรู้สึกได้ถึงแรงสั่นจากมือของหญิงชรา แรงสั่นนั้นส่งผ่านมาถึงอกของเธอ เหงื่อไหลจากไรผมลงมาที่ขมับ รสเค็มแตะปลายริมฝีปาก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แผ่ว สั้น เร็ว ความหวาดระแวงแพร่กระจายเหมือนเงาดำ เจ้าบ่าวมองมือของตัวเอง เหมือนยังไม่เชื่อว่ามือคู่นี้กำลังจะปล่อยบางสิ่งไป เจ้าสาวลืมตาช้าๆ ขนตาที่เปียกน้ำตามองเห็นภาพตรงหน้าเลือนราง ใบหน้าของหญิงชราใกล้จนเห็นรอยย่นทุกเส้น เห็นบาดแผลของกาลเวลาที่ซ่อนความโกรธไว้อย่างชัดเจน เสียงลมหายใจของทั้งสองคนทับซ้อนกัน หนัก ช้า กดดัน เจ้าสาวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงรั้งจากสองฝั่ง อดีตที่ไม่อาจลบ กับอนาคตที่กำลังจะแตกสลาย ริมฝีปากของหญิงชราเริ่มขยับ ช้า หนัก ถ้อยคำในลำคอของเธอเหมือนก้อนหิน ที่กำลังถ่วงทั้งลมหายใจและความเงียบของทั้งงานให้หนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม หญิงชราหลับตาลงชั่วครู่ ราวกับยอมปล่อยน้ำหนักทั้งหมดในหัวใจ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตานั้นไม่เหลือเพียงความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความอ่อนล้า เสียงของเธอดังขึ้น ไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อน แต่สั่นด้วยความเจ็บปวดที่ยอมรับความจริงแล้ว ความเงียบแผ่ขยายไปทั่วลานพิธี ไม่มีเสียงใดขัดจังหวะ เจ้าสาวยืนนิ่ง น้ำตาไหลลงช้าๆโดยไม่รู้ตัว มือของเธอสั่น แต่ดวงตากลับนิ่งสงบอย่างประหลาด อดีตที่หลบหนีมาทั้งชีวิต ไม่อาจวิ่งหนีต่อไปได้อีก เมื่อถ้อยคำสุดท้ายของหญิงชราสิ้นสุดลง หลายคนในตระกูลทรุดนั่งลงอย่างหมดแรง ความจริงไม่ได้ทำลายเพียงความรัก แต่ทำลายภาพจำของทั้งตระกูล เจ้าบ่าวยืนเงียบ ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบแทนเขาได้ เขามองหน้าเจ้าสาวอีกครั้ง สายตาค่อยๆเปลี่ยนจากความสับสน เป็นความเข้าใจที่ปวดร้าว ทั้งสองยืนเผชิญหน้ากัน ไม่มีคำพูด มีเพียงน้ำตาที่ไหลแทนทุกสิ่ง เสียงลมพัดผ่านซุ้มดอกไม้อีกครั้ง เบา เย็น ว่างเปล่า เจ้าสาวค่อยๆก้มศีรษะลง ไม่ใช่เพราะความอับอาย แต่เพื่อยอมรับชะตากรรมของตนเอง ในวันซึ่งควรเป็นวันที่งดงามที่สุด กลับกลายเป็นวันที่ทุกคนต้องเรียนรู้ ว่าความจริงไม่มีวันถูกซ่อนไว้ตลอดไป และงานแต่งงานที่ล่มกลางพิธี ได้ทิ้งร่องรอยแห่งความทรงจำที่จะไม่มีวันเลือนไปจากหัวใจของใครก็ตามที่อยู่ในวันนั้น